พี่น้อง เฮ็ดเก็บมื้อนี้ค่ะสิเอามา ปาดขาเคลียร์หญ้าออกค่ะ แล้วก็นี่ตะกร้าค่ะ ก็สิเอาใส่ตะกร้าไว้เพื่อว่าพึ่งร่ม อันเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือมีดปาดขาเห็ดค่ะอันนั้นโตมีดอยู่ในอันนั้นค่ะอยู่ในหลืบ อันนี้เป็นแปรงขูดขี้ละเงียพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดน้ำกันค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ ดอกใหญ่อยู่ค่ะมื้อนี้แต่ว่า ฝนบ่ตกพี่น้องฝนตกอยู่ค่ะแต่ว่า ฝนตกบ่มาหม่องนี้ค่ะ กระดอกงามอยู่ค่ะ คือว่าดอกงามอยู่ โอ้ยเกิดอยู่ใต้หญ้าเกิดอยู่ เดี๋ยวหาบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยค่ะบ่ซ้ำหนึ่งซ้ำใด นี่ค่ะ หมุนป้าเอาพี่น้องเอ้ย ว่าแต่สิบ่ยั่งค่ะ อัน เศร้าขับรถกาย เศร้าขับรถกายไปเฮ็ดงานแต่6:30พุ่น คือว่าผู้อื่นเขาก็สิมาเก็บเอาหรอว่าซั่น น้องนี่ค่ะเห็ด เห็ดอีหยังดอกเห็ดลังแหล่ลังเหลี่ยมก็มีนะพี่น้องเอ้ย ได้ทุกเห็ดเลยจ้า พี่น้อง อันมือข้าง ขวานี่เก็บเห็ด โบอันนี้เป็นไดมันอยู่ใต้หญ้าพี่น้องบ่ เห็ดอยู่ใต้แหนนะคะ ใต้แหนใต้จอก เอาเป็นส่วนๆกันลงไปอยู่โอ้เห็ดยังจะออกนี่ค่ะ กำลังงามๆพี่น้อง เอาหลายอยู่ตัวนี้ ปาดบัดนี้ เก็บบ่หมดเด้นี่ หลายแห้งพี่น้องว้าว มองนี่ก็แม่นพี่น้องมองนี่ก็แม่น ที่ทำงานที่เก่านะคะแต่ว่าวันนี้ ออกเยอะกว่าเดิมค่ะเพราะว่าไม่ได้จอดรถดูหลายวันพี่น้องเอ๋ยมาค่ะ ป้าพี่น้องหมานหมานเหมือนพี่น้องหมาน เอ้า เทวดาเพิ่นสงสารหมานจ้าเหมือนนี้มีแต่ดอกงามๆพี่น้องเบิ่ง ฝนตกบ่ทั่วฟ้าพี่น้อง แล้วที่นี่ นี่ค่ะกำลังเก็บ กระตาบ่ได้เอามานำ <laughs> แวะเก็บจาก ค่ะแวะขากลับจากทำงานนะคะเลิกงาน4 โมงแรงมานี่ เพิ่นแห้งพี่น้องป่าแห้งแต่เห็ดเพิ่นก็ยังขึ้นอยู่ มีไปหมดเลยค่ะพี่น้อง นี่ มาค่ะเฮามาเก็บกัน มาเก็บซอยค่ะมาเก็บซอย เก็บซอยค่ะโอ้ย เห็ดก็ออกอยู่ใต้อันอยู่ใกล้หนทางนำเลยค่ะนี่ ข้างหนทาง20 เมตรนี่แหละค่ะ บ่ได้ขาเด้อเห็ดเด้อบัดนี้ อึบนี่ค่ะ โอ้ย จับกล้องจังไดเนาะบัดกล้องจังสิบ่อันนี้บ่ดับ กล้องก็สิสั่นดิบัดนี้ จะสั่นเด้อกล้องเด้อ โอ้ยบ่ได้เอาขากล้องมานำพี่น้องเลย เพิ่นดอกใหญ่อยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่น อยู่ใต้แหนนั่นนะค่ะ โอ้ยพี่น้อง ว่าแต่สิบ่ยั่งค่ะขี่รถผ่านเมื่อใดก็น้อยๆอยู่ มันพวกเขาขี่จักรยานผ่านนั่นนะค่ะ เขาก็หาเก็บคือกัน สร้างหมานตัวละ โอ้ จะว่าสิไปเฮ็ดหยังกินเนาะบัด โอ้ย เหือไหม้เหือไหลก็ได้ เอ้าเห็ดอีหยังจังออกลี่อยู่จังซี่ นั่นพี่น้อง เห็ดเพิ่นออกลี่อยู่ใต้หญ้าค่ะ อ้าวสิ เก็บบ่หมดสิได้เมื่อเลยนี่ปวดแอว อู้ บักเห็บมันนะพี่น้อง บักเห็บน้อยๆนะมักกินข่อยดูดเลือด โอ้ย โอ้ย เก็บยากเก็บซ่าอะไรสิได้เศร้าถ่ายรูปซะบ่ เดี๋ยว มันเก็บทั้งถ่ายเนาะ มันก็บ่ถนัดค่ะ ต้องมีเอากล้องเอาคนมาถ่ายรูปให้ โอ้ยอากาศ เขาว่าสิหม่องข่อยอยู่ทั้งสวีเดนแถวใต้เขาว่าสิฮ้อน36ว่าซั่นพี่น้อง36 องศามันก็สิท่อเมืองไทยตัวเนาะค่ะ ปาดพี่น้องปาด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  มันสีบ่งามค่ะสีบ่ตรงแห้งเพราะว่า ฝนบ่ตกใส่เพิ่น ปาดหลายแฮะ หลายได้พี่น้องนี่ถ้าบ้านๆนี่อยู่เต็มกระตาเลยค่ะนี่นั่น นั่นค่ะ พุ่น ไปพุ่นแม่นเหมิดเลยค่ะพุ่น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  แม่นเหมิดค่ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งแล้วค่ะนั่นบ่ทันได้ไปเก็บเอาอุ้ยพุ่น พุ่นทั้งขวานนี่พุ่นกับแม่นพี่น้องนั่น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  นั่น โอ้ย ขึ้นไปหันกับแม่นบัดนี้ สิเก็บจังไหนล่ะบัดโอ้ย เก็บเอาเก็บเอาจังสิก็ได้ เก็บมากองไว้เนาะความที่ว่า โอ้ย บ่สะดวกปานใด บ่สะดวกเครื่องมือหากิน เฮ็ดก็อย่าเก็บ ถ่ายรูปก็บ่สะดวกพี่น้อง เอาหมานหมานพี่น้องเอ้ย หมานหมานวนไป หมานแฮงมานี่ บ่ได้มาเบิ่งแล้วว่า เต็มอยู่ ค่ะพี่น้อง เก็บนำกันค่ะ เห็นเฝ้ามาเด้อ ผู้ใดก็ได้ สิมาพ้อฮอยเขาก็สิมาเก็บปีหน้าพี่น้อง มันคือว่าแล้วเนาะพี่น้อง ป่าบ่มีเจ้าของ โอ้ ป่ามีเจ้าของ แต่ว่าผู้ใดมามีสิทธิ์เก็บทุกคนค่ะ เห็ดอีหยัง พี่น้องบ่ โอ้ย อ่ะ มานี่ค่ะ มานี่ มานี่ มาพี่น้องบ่ เก็บไปนี่ มึงเด้อค่ะ ถ่ายบ่สะดวก ขออภัยวางกล้องเด้อพี่น้องเด้อ ไปเก็บเห็ดก่อนค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้หนทาง ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ ขอบ